สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรัษ์เกษตรนะครับ คลิปนี้คนรัษ์เกษตรก็พา เพื่อนๆมาพบกับต้นกวักมรกตนะครับ กวักมรกตก็เป็นต้นไม้มหามงคลอีกต้นนะครับ ที่มีคนนิยมปลูกกันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว ต้นไม้ต้นนี้ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่เสี่ยงโชคเสี่ยงทาย ได้ดีนักนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ เมื่อออกดอกแบบนี้นะครับ ผู้ปลูก ก็จะมีโชคลาภเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภในเรื่องของด้านการค้าขาย ในเรื่องของความเป็นสิริมงคล หรือโชคลาภในเรื่องของตัวเลข ตัวเลขเรื่องหวยเรื่อง รางวัลนะครับ เรื่องตัวเลขก็อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานแล้วครับ คนไทยเป็นคนที่ ชอบการเสี่ยงทายประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับสำหรับการ ซื้อลอตเตอรี่อะไรประมาณนี้ก็ วันนี้จะมาบอกวิธีการขอโชคลาภจากต้นกวักมรกตต้นนี้แหละครับเนี่ยครับ ต้นกวักมรกตนะครับ เมื่อปลูกไป ประมาณครบ1ปีนะครับ ช่วงปลายปลายปีหรือว่าต้นปีแบบนี้ เขาก็จะมีดอกออกมานะครับ ซึ่งเมื่อมีดอกเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ท่องคาถาเพื่อที่จะ ขอโชคลาภขอ เลขเด็ดๆจากต้นไม้ต้นนี้นะครับ วิธีการขอนะครับ ก็รอให้เขาออกดอกนะครับ เมื่อเขาออกดอกแล้วนะครับ เราก็นำผ้าสามสีนะครับ ผ้าสามสีมามัดไว้กับต้น ของกวักมรกตแบบนี้นะครับเนี่ยครับผ้าสามสีที่อยู่ด้านหลังที่เพื่อนๆเห็นนะครับ แล้วก็จุดธูป9ดอกปักไปที่กระถาง จากนั้นก็ให้ท่องบทสวด เรียกทรัพย์ กับต้นกวักมรกตนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะท่องให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็ท่องประมาณ5จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติบูชาจะมหาราชา สัพพะเสนหา อะระหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตรายามดี วันชัยมารสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ อิติบูชาจะมหาราชา สัพพะเสนหาอะระหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตรายามดี วันชัยมารสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ อิติบูชาจะมหาราชา สัพพะเสนหาอะระหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตรายามดี วันชัยมรสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ อิติบูชาจะมหาราชา สัพพะเสนหาอะระหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตรายามดี วันชัยมารสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ อิติบูชาจะมหาราชา สัพพะเสนหาอะระหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตรายามดี วันชัยมารสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ ก็ท่องบทนี้ประมาณ 5 บทนะครับ หรือใครจะท่อง 9 บทก็เป็นการดียิ่งนักนะครับ การทำพิธีท่องคาถาขอโชคลาภจากต้นกวักมรกตเนี่ยแนะนำให้ทำในช่วงกลางดึกนะครับ เพราะว่ากลางดึกเนี่ยเป็นเวลาที่เงียบ แล้วเราจะสามารถทำจิตใจให้สงบ เมื่อท่องบทสวดตัวนี้ครบ 5 จบแล้วนะครับ ก็พูดขอพรจากต้นกวักมรกตนะครับ ก็ให้พูดแต่มีสิ่งดีๆเข้ามา มีโชคลาภ มีวาสนา มีเลขดีๆ ขอให้ถูกหวยรวยทรัพย์ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ วิธีนี้ก็ทำแล้วได้ผลกันมาหลายคนนะครับ ก็จากที่เป็นข่าวหรือที่ผมพบเจอมาโดยตรงอันนี้ผมก็เคยมีรางวัลเมื่อตอนต้นกวักมรกตมีดอกนะครับ อันนั้นผมก็ได้รับโชคลาภไปนะครับ แต่ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ดีนะครับที่เราปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้สามารถที่จะทำให้เรามีความสุขและก็ดูแลต้นไม้ต้นนี้ให้เจริญงอกงามนะครับเนี่ยครับของผมก็จะออกดอกทุกๆปีนะครับ ปีหนึ่งก็จะมีดอกให้เราชมประมาณ 1 ครั้ง